รักพี่เสียดายน้อง เหลี่ยมแฮริสัน ทำนายผลศึกหยุดโลก ตะวันฉายเจอซุปเปอร์บอน ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ สำหรับศึกชิงแชมป์โลกระหว่าง สองซูเปอร์สตาร์ชาวไทยอย่างตะวันฉายและซุปเปอร์บอน เป็นศึกที่แฟนมวยจากทั่วโลกต่างเฝ้ารอการโคจรมาเจอกันของทั้งสองคน รวมถึงเลียมแฮริสัน นักชกหมัดหนักแฟนมวยตัวยงจากเกาะอังกฤษที่ตื่นเต้นกับไฟต์นี้อย่างออกหน้าออกตา ด้านเจ้าของเข็มขัดอย่างตะวันฉาย แชมป์โลกวัย ยี่สิบสี่ ปี โชว์ฟอร์มแกร่งได้อย่างดีวันดีคืน หลังจากป้องกันตำแหน่งครั้งแรกจากจามาลยูซูพอฟ และในไฟต์ล่าสุด ตะวันฉายได้หันมาชิมลางในกติกา kickboxing ใช้แข้งซ้ายเล่นงานดาวิดคีเลีย คู่แข่งจอมเก๋าจากจอร์เจียจนแขนเดี้ยง และคว้าชัยชนะ ที เค โอ ได้ในยกที่สาม ขณะที่ซุปเปอร์บอน อดีตราชัน kickboxing ชาวไทยในวัย สามสิบสาม ปี ก็เพิ่งหวดก้านคอไต้ฝุ่นออสแคน หลับกลางอากาศ กู้ศรัทธาจากแฟนมวยได้สำเร็จในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากเสียเข็มขัดแชมป์โลก ONE kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทให้กับชิงกิสอาราซอฟไปเมื่อตอนต้นปี หากดูจากฟอร์มล่าสุดที่ต่างคนต่างปิดเกมไวคู่ต่อสู้ได้อย่างเฉียบขาด เลียมก็ยิ่งคาดหวังความดุเดือดที่จะเกิดขึ้นในไฟต์นี้ อย่างไรก็ตาม เลียมมองว่าทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนต่างมีสไตล์การเตะที่หนักหน่วงคล้ายกัน โดยตะวันฉายมีจุดเด่นในเรื่องการมองหาจุดอ่อนคู่ต่อสู้ และเล่นงานจุดอ่อนนั้น ส่วนซุปเปอร์บอนจะรอโอกาสใช้ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ และสวนกลับแบบเด็ดขาดด้วยลูกเตะก้านคอของเขา ซึ่งก็ทำเอาเลียมลำบากใจที่จะต้องเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกหยุดโลกครั้งนี้ สำหรับตะวันฉายกับซุปเปอร์บอน ผมชอบไฟต์นี้นะ ซุปเปอร์บอนอาจมีเทคนิคเหนือกว่านิดหน่อย แต่ตะวันฉายเขาคม เร็ว ทรงพลังมาก และชกมวยไทยมามากกว่า ผมคิดว่าเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าซุปเปอร์บอนนิดๆ แต่ไม่ว่ายังไงเกมนี้ต้องออกมามันสุดๆอย่างแน่นอน ซุปเปอร์บอนสามารถเอาชนะคู่ชกได้ด้วยเทคนิคและทักษะของเขา เห็นได้ชัดว่าลูกเตะของเขานั้นอันตรายขนาดไหน ให้ตายเถอะ มันต้องออกมามันหยดแน่ แต่ครั้งนี้ผมให้ตะวันฉายกันแล้วกัน จริงๆแล้วผมตัดสินใจไม่ได้หรอก ผมรักพี่เสียดายน้อง แต่ผมคิดว่าไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่สุดยอดครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ